สวัสดีครับท่านผู้ชม คอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ประกอบใหม่ขนาดกว้าง สาม เมตร ยาว สิบสอง เมตร สูง สองเมตร ห้าสิบ รายละเอียดของตัวตู้มีอะไรกันบ้าง มาชมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้โครงสร้างเหล็ก ขนาด ห้าคูณสาม หนา สามจุดสอง ขึ้นรูปใหม่ มีฉนวนกันความร้อนที่เป็นแผ่นสีขาว ผนังและหลังคา เป็นฉนวน showcase Isowall ซึ่งมีแผ่นเหล็กอยู่สองฝั่ง เคลือบสีรีดลายวอลเปเปอร์ และตรงกลางมีฉนวนกันความร้อน เป็นโพลีสไตรีนโฟม โฟมขาวกันร้อนเก็บเสียงและไม่ลามไฟ ซึ่งเป็นฉนวนของผนังและหลังคาของตัวตู้ใบนี้ก็คือ showcase Isowall ครับ รายละเอียดของตัวตู้ สามคูณสิบสอง ใบนี้ ผมพามาดูที่ด้านหน้ากันก่อน ด้านหน้าจะเป็นประตูบานเปิดขนาด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร พร้อมลูกบิดของเยลและหูช้าง stop door มีให้ครบ กรอบอลูมิเนียมทั้งหมดเป็นสีอบขาว หน้าต่างบานเลื่อน ด้านหน้ามีจำนวน สี่ ชุด ขนาดต่อชุดจะเป็น หนึ่งจุดสองศูนย์ คูณ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เมตร พร้อมกันศาสตร์ให้ทุกชุด เป็นบานเลื่อนสลับครับ นี่คือด้านหน้าของตู้ สามคูณสิบสอง ก็จะเหมือนตู้ หกคูณหก มาต่อกันด้านความยาวนะครับ นี่คือด้านหน้าของตัวตู้ทั้งหมด ตำแหน่งของประตูหน้าต่างสามารถสลับมุมได้ หรือสามารถเพิ่มได้ครับ ในส่วนของด้าน สาม เมตร ด้านซ้าย จะมีตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมีย แบบกันน้ำ พร้อมสายกราวและแท่งกราว อันนี้เราต่อเทสไฟกันอยู่นะครับ แล้วก็ตัวตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด แปด นิ้ว แบบมีฝาครอบทั้งภายในภายนอก ตัวนี้จะเป็นด้าน สิบสอง เมตร ด้านหลัง ตัวตู้นะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นจะมีขาตั้งสูง สิบห้า เซนให้ตัวนี้สำหรับตั้งบนพื้นที่ปกติได้เลย ก็ไม่ต้องไปใช้ขอบคันหินเสาเข็มรองอีกที มีจำนวน สิบสอง ชิ้น ก็คือชุดละ หก ชิ้น และจะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริอีกหนึ่งชุดฝั่งนี้จะเป็น แปด นิ้วเหมือนกันครับ ในส่วนของด้านติดกับประตูตู้จะมีตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำพร้อมสายกราวและแท่งกราวให้อีกหนึ่งชุด คือเราแยกเป็นแต่ละตู้ให้เลยเวลาลูกค้าจะแยกตู้ต่อตู้ประกอบตู้หรือจะขนส่งจะได้ง่ายก็คือแยกเป็นสองตู้กัน แล้วก็ไปประกบกันอีกที หรือจะอนาคตจาก สามคูณสิบสอง จะแยกเป็น สามคูณหก สองตู้ก็สามารถที่จะซื้อผนังไปเพิ่ม แล้วก็ไปแบ่งเป็นสองตู้ได้นะครับ แล้วก็ตัวตู้มีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายให้ทั้งหมด แปด หูก็คือชุดละสี่ นี่คือภายนอกทั้งหมด นี่คือตำแหน่งของขาตั้งคือจะมีแผ่นเพลทให้เรียบร้อย ตรงขาตั้งอันนี้เรา test ระดับชิมนะครับเพื่อจะไปติดตั้งหน้างานพรุ่งนี้ที่ คลองสามวา อันนี้คือชุดจอย ที่ครอบเสาไว้ กันฝุ่นกันน้ำแล้วจะมีชุดจอยด้านในอีกหนึ่งชุดเพื่อกันฝุ่นกันน้ำนี่คือรูปลักษณ์ภายนอกทั้งหมด เดี๋ยวผมพามาชมรายละเอียดภายในกันครับ ภายในเดินเข้ามาเนี่ยผมขอพามา ดูที่ระบบไฟฟ้าก่อน ระบบไฟฟ้า จาก power pump เมื่อสักครู่จะเข้ามาที่ตู้ควบคุม Main Circuit หกสิบสาม Circuit สามสิบสอง ยี่สิบ และ สิบหก ของช้าง และพัดลมดูดอากาศ ตรงนี้ครับคือด้านนี้จะมีหนึ่งชุด อย่างละหนึ่งชุดแล้วก็ด้านไกล สิบสอง เมตรด้านในจะมีหนึ่งชุด ส่วนตำแหน่งของสวิตช์ปิดเปิดเป็นของ Panasonic ตัวนี้ จะควบคุมหลอดไฟทั้งหมด ผมพาปิดให้ดูแล้วก็ควบคุมพัดลมดูดอากาศครับ สวิตช์ปิดเปิดจะเป็นของ Panasonic แล้วไล่ลงมาจะเป็นปลั๊กคู่กาวตรงนี้เป็นของ Panasonic ปลั๊กคู่กาวจะมีให้ทั้งหมดหกชุดในตู้ใบนี้ครับ หลอดไฟเป็น แอล อี ดี จี แปด Philips ยี่สิบ วัตต์จำนวนแปดหลอด นี่นี่คือรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็หน้าต่างบานเลื่อนสลับ นี่นะครับมีให้ครบหมด ชุดผมพาดูหน้าต่างต่อก่อนแล้วก็เดี๋ยวย้อนกลับมา หน้าต่างสี่ชุด แล้วก็ด้านไกลครับเป็น ตู้ควบคุมอีกหนึ่งชุดพร้อมพัดลมดูดอากาศเหมือนกัน แล้วก็ปลั๊กคู่กาวมีให้ ครับ พื้นเป็นสมาร์ทบอร์ดของ เอส ซี จี หนา สิบหก มิลและปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนา สอง มิล พร้อมคิ้วบอยางรอบตู้เป็นของ Starflex ครับ มาดูในส่วนของชุดจอยครับที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี่คือชุดจอยด้านใน ก็ปกติจะเห็นเสานี่เราทำเป็นชุดจอยคลุม กัน ภายในอีกที ซึ่งจะมีในส่วนของ เวลารอยต่อทุกชุดก็จะไปขันน็อตล็อกอย่างเดียวแล้วก็นี่คือจอยเพดาน ก็คือจอยหลังแล้วก็จะมีจอยหลังคาคลุมอีกหนึ่งชุด แล้วก็ด้านนี้จะเป็นจอยฝาข้างด้านสามเมตรอีกหนึ่งชุด อ่านี้นะครับ ก็ชุดจอยตัวนี้ก็สามารถขันล็อกถอดได้ใช้เวลาไม่เกินสิบนาที อย่างที่ผมแจ้งไปสามารถแยกตู้ได้แต่ถ้าเป็นตู้ยาวก็ พื้นที่ใช้สอยถึงสามสิบหกตารางเมตรเลยในตู้ใบนี้ ตู้ยาวๆโล่งๆเป็นออฟฟิศใช้กลางแดด มั่นใจได้เพราะว่ามีฉนวนกันความร้อน showcase Isowall ก็ เป็นในส่วนของผนังและหลังคาของตัวตู้ทั้งหมดจะเป็นสีขาวนะครับเพราะมันเป็นสีที่ดูแลง่ายเก็บสีง่าย นี่ในส่วนของภายใน ตู้ประกอบใหม่ขนาดกว้าง สาม เมตรยาว สิบสอง เมตร Isowall Showcase เดี๋ยวผมพามาดูภายนอกอีกรอบครับ เป็นออฟฟิศสำนักงานภาคสนามห้องประชุม หรือบางท่านอาจจะไปดัดแปลงเป็นบ้านอย่างเงี้ยครับ กว้าง สาม เมตร ยาว สิบสอง เมตร พร้อมขาตั้ง พร้อมหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้าย มีฉนวนกันความร้อน มีระบบไฟให้ครบ ก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศซ้ายขวาได้เลยครับ ตู้ตัวนี้มีจัดรายการอยู่ในหน้าแรกของเว็บไซต์นะครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ไลน์ Official at sign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Container Showcase ด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ